สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 31 สิงหาคม 2568 ครับ มาแจ้งข่าวดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ จะได้รับเงินในเดือนกันยายนหลายกลุ่มนะครับ เงินเข้าเริ่มพรุ่งนี้ 1 กันยายน 2568 และเข้าวันที่ 10 15 16 17 18 19 กันยายนนะครับ 25 30 กันยายน 2568 ใครอยู่กลุ่มไหนได้รับเงินอะไรเท่าไหร่ เชิญชมและเชิญฟังรายละเอียดครับ 1 กันยายน 2568 นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทนะครับ วงเงินช่วยค่าเดินทาง 750 บาท เข้าในวันพรุ่งนี้ 30 กันยายน 2568 สามารถนำบัตรประชาชนไปใช้บริการได้นะครับ สำหรับค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือน อันนี้เข้าตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 68 ถ้าเดือนกรกฎากับเดือนสิงหายังไม่ใช้ 1-30 กันยายน 68 ใช้ได้นะครับ ก็วงเงินทั้งหลายนี้นะครับ เริ่มใช้ได้ ตั้งแต่ 1 กันยายนถึง 30 กันยายนนะครับ นำบัตรประชาชนไปใช้ บริการได้ เพราะว่าวงเงินนี้เป็นวงเงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้นะครับ 1 กันยายน 2568 พรุ่งนี้ครับ 1 กันยายน 2568 พรุ่งนี้วันเดียวกันครับ เงินช่วยค่าตัดอ้อยสด 69 บาทต่อตันนะครับ ซึ่งโครงการนี้จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธกส.ให้ชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดส่งเข้าโรงงาน ฤดูกาลที่แล้วนะครับ เขาจะโอนทุกวันจันทร์ ในเดือนกันยายนจะ มีการโอนเข้าบัญชีธกส.ให้พี่น้องชาวไร่อ้อยในวันจันทร์ที่ 1 กันยายน 8 กันยายน 15 กันยายน 22 กันยายน 29 กันยายน โดยหลักเกณฑ์ก็คือ ผู้ปลูกอ้อยที่ส่งอ้อยสดเข้าโรงงานฤดูกาลที่แล้วนะครับ ต้องทำรายการกับแอปทางรัฐนะครับ โดยกดโอนไปธกส.ทำในแอปทางรัฐนะครับ กดโอนไปธกส.ในแอปทางรัฐทำก่อนวันอาทิตย์ ทำภายในไม่เกินวันอาทิตย์ 18 นาฬิกา ถ้าทำวันอาทิตย์ถ้าทำภายในไม่เกินวันอาทิตย์ 18 นาฬิกาอาทิตย์ใดก็จะได้วันจันทร์ถัดมา ยกตัวอย่างวันนี้วันที่ 31 สิงหาคม 2568 ใครที่ยังไม่กดทำรายการในแอปทางรัฐนะครับ ให้กดทำรายการในแอปทางรัฐกดโอนไปธกส.วันนี้ 31 สิงหาคม ใครทำกดโอนไปธกส.ในแอปทางรัฐไม่เกิน 18 นาฬิกา 31 สิงหา ก็จะได้เงิน โอนค่าตัดอ้อยสดเข้าบัญชีธกส.ในวันพรุ่งนี้ 1 กันยายน 2568 ทำนองเดียวกันนะครับ ใครทำช้ากว่านี้ แต่ไปทำหลังนี้ แต่ทำไม่ช้ากว่า 18 นาฬิกาวันอาทิตย์ถัดไป ก็จะได้เงินโอนวันที่ 8 กันยายนทำนองนี้นะครับ ก็ การโอนเงินอ้อยสด 69 บาทต่อตัน จะมีการโอนทุกวันจันทร์นะครับ จนกว่าเกษตรกรจะได้รับการโอนเงินครบทุกราย เขาบอกว่ามีหมดเขตการกดในแอปทางรัฐในหมดเขต 30 กันยายน 68 นะครับ เงินตัดอ้อยสดโอนเข้าบัญชีธกสนะครับนำบัญชีธกสไปเบิกมาใช้มาจ่ายได้นะครับพรุ่งนี้ครับ โอนเข้าบัญชีธกสนะครับ1กันยายน2568วันที่10กันยายน2568ครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 60-69 ปี600 70-79 ปี700 80-89 ปี890 ปีขึ้นไป 1,000 บาทรับวันที่10กันยายน2568นะครับ เบี้ยพิการครับอายุ18ปีขึ้นไป800บาท เบี้ยพิการอายุต่ำกว่า18ปีรับ 1,000 บาทก็รับวันที่10กันยายน2568นะครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง6ปี600บาทรับวันที่10กันยายน2568ครับ เงินช่วยเหลือผู้ติดเชื้อเอดส์หรือเบี้ยผู้ป่วยเอดส์นะครับ ใครที่ขอความช่วยเหลือจากอบต.หรือเทศบาลเอาไว้จะได้รับการโอนเงิน500บาท10กันยายน2568ครับ500บาทนะครับ15กันยายน2568ครับเงินค่าบริการอสม 2,000 บาทเป็นค่าบริการอสมของเดือนสิงหาคม2568ที่พี่น้องอสมปฏิบัติงานไปแล้วและส่งรายงานอสม1ภายในไม่เกิน25สิงหาคม2568จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีธกส 2,000 บาทนะครับส่วนรายการหักจกสอสมหักกี่บาทช่วยสมาชิกเสียชีวิตกี่รายยังไม่ทราบต้องรอสมาคมจกสอสมประชุมกันก่อนในช่วงต้นเดือนกันยายน2568นะครับเมื่อทราบข่าวจะนำมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งในโอกาสต่อไปนะครับ อันนี้ค่าบริการ 2,000 บาทโอน 15 กันยายน 2568 โอนเข้าบัญชีธกสให้กับพี่น้องอสมทั่วประเทศ และพี่น้องอสสกรุงเทพด้วยนะครับ15 กันยายน 68 รอรับค่าบริการอสม 2,000 บาทครับ ต่อไปครับ 16 17 18 กันยายน 3 วันรวดนะครับเป็นการโอนเงินพิเศษผู้สูงอายุ จะได้เงินเฉพาะผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเงินนี้เขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยก็มีคนถามมามากเหลือเกินว่าทำไมได้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้สูงขออภัยครับผู้สูงอายุเฉยๆไม่ได้เหรอ นะครับผู้สูงอายุเฉยๆก็จนเหมือนกัน ผู้สูงอายุหลายท่านก็คอมเมนต์มาแบบนี้นะครับ ก็ขอตอบครับอันนี้เป็นเงินจากกองทุนผู้สูงอายุซึ่งเขาได้รับงบจากสัมพสามิตนี่เขาเก็บภาษีเหล้าบุหรี่ได้เขาก็จัดสรรเงินส่วนหนึ่งเข้ากองทุนผู้สูงอายุกองทุนผู้สูงอายุเห็นว่าเงินมันไม่มากไม่สามารถจะจ่ายผู้สูงอายุได้ครบทุกรายเขาจึงให้เฉพาะผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งการตีความการให้ความหมายของผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนั้นเขาหมายถึงผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จึงได้เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเงินโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักนะครับ หรือถ้าผู้สูงอายุท่านใดที่เป็นผู้ได้รับสิทธิบัตรคนจนเคยทำเรื่องโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือเคยทำเรื่องโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นส่งไปสำนักงานคลังจังหวัดทำไว้นานแล้วเงินก็จะเข้าบัญชีนั้นนะครับส่วนใครมีบัญชีพร้อมเพย์เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักนะครับโดย16กันยายน2568โอน800บาทให้ผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับ16กันยายนโอน800บาท สำหรับผู้เกิดก่อนพศ2496ใครเกิดก่อนพศ2496ได้วันที่16กันยายน800ทุกคนนะครับ ว่าเกิดก่อนพศ2496ก็คือเกิด2495นะครับเกิด2495 2494นับย้อนหลังไป2493 2492 2490 2489 2488 2487หรือเกิดก่อนนั้นอีกนะครับ16กันยายนรับการโอนเงิน800บาท ผู้เกิดก่อนพศ2496ครับเข้าใจนะครับ ต่อไปครับวันที่17กันยายน2568โอน800บาทครับ โอนให้ผู้เกิดพศ2496ถึงพศ2502ขยายความชัดๆก็คือใครเกิดพศ2496 2497 2498 2499 2500 2501 2502นี่ได้800โอน17กันยายน2568ย้ำต้องเป็นผู้สูงอายุมีบัตรคนจนนะครับมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักนะครับเอาต่อไป18กันยายนโอน800ให้ผู้เกิดพศ2503นะครับ18กันยายนนะครับ2504 2505 2506 2507ส่วน2508นี่ได้800ได้เฉพาะผู้เกิดมกราคม2508นะครับเอาสรุป800บาท18กันยายน2503 2504 2505 2506 2507และ2508เฉพาะมกราคม2508นี่รับ800 18กันยายนโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผู้สูงอายุมีบัตรคนจนนะครับมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐทำนองนี้นะครับต่อไปครับวันที่18กันยายนวันเดียวกัน โอน100ถึง700อันนี้ผู้เกิด1กุมภาพันธ์2508ถึง31สิงหาคม2508ได้ไม่ถึง800กลุ่มนี้นะครับ โอน11กันยายนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักผู้สูงอายุมีบัตรคนจนนะเกิดกุมภาพันธ์2508 700 18กันยายนนะครับ เกิดมีนาคม2508ได้600เกิดเมษายน2508ได้500เกิดพฤษภาคม2508ได้400เกิดมิถุนายน2508ได้300เกิดกรกฎาคม2508ได้200เกิดสิงหาคม2508ได้100อันนี้ก็คือรายการโอนเงินผู้สูงอายุมีบัตรคนจนนะเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยนะโอน16 17 18กันยายน2568ครับ ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้เลยนะครับใครยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกภายในไม่เกิน11กันยายน2568จะดีมากครับ19กันยายน2568เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ200บาท อันนี้เฉพาะผู้ได้รับสิทธิ์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลัก200บาทนะครับใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยความพิการปกติทุกเดือนนั่นแหละครับ19กันยายนเงินเพิ่มเบี้ยพิการ200บาทนะครับ 25 กันยายน 2568 ครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เงินบำนาญชราภาพผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 ที่อายุเกิน 55 ปีและหยุดส่งเงินสมทบกองทุนประกันสังคมแล้วใครขอรับเงินบำนาญชราภาพเอาไว้ 25 กันยายน 2568 รับเงินบำนาญชราภาพโอนเข้าบัญชีธนาคารให้นะครับ 30 กันยายน 2568 เงินสงเคราะห์บุตร 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนสำหรับผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 รอรับเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับเขาจ่ายได้สูงสุด 3 คนนะครับในเดือนเดียวกันใครมีบุตรอายุไม่เกิน 6 ปี 3 คนได้ 3,000 เลยนะครับใครมีบุตรอายุไม่เกิน 6 ปี 2 คนก็ได้ 2,000 ใครมีบุตร 1 คนก็ได้ 1,000 30 กันยายนรอรับการโอนเงินเข้าธนาคารเงินสงเคราะห์บุตรผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 ครับ ทั้งหมดเป็นข่าวดีๆที่นำมาบอกกันวันนี้ 31 สิงหาคม 2568 ครับก็รอรับเงินในเดือนกันยายนตามวันที่ที่กล่าวมานี้ครับสวัสดีครับ